นั่งดูเก็บกินแล้วเนี่ย
มันไม่เหลือตายเหรอ กินได้แท้ป่ะ
อ้าว
ไหนกินรสอยู่แล้วโอ้ต้องกินหันไปต้องต้องกินเขาเอ้าต้องกินไม่ไหม้ได้เด้ไม่ว่า
มันเป็นหักยา
อ๋อเป็นหากยา
เป็นรากยาเป็นยาครับ
โอ้ เอาหมดแดงมาให้อ้ายมันกัดมือเนี่ยโอ้หมอนี่
พี่โจ
หือ
มดแดงจริงๆนะนะ
จริงเนี่ย
หลายตัวด้วยนะ
เต็มเลยเนี่ย
เออแซ่บนะ
ฮะ
ของอันนี้ของแก้มนะไอ้โจ้ได้
แซ่บอยู่
ของแก้มวะ
ขอแก้วขอแก้ม
ไปเอาเข่ามา
อย่างนั้นไปขึ้นมากับแก้มเลย
ได้เหรอ
ข้ามแล้วครับ
คำคำคำเอาเข่าไม่อายแม่ ได้เหรอ
นะฮะไปปล่อยทางที่มันไม่ปล่อยคือเอาไปต้องไปน้ำที่หนึ่ง
นะ ฮะเมียสู้เมียสู้ แม่เอา
เรียกเลย
นาพัด
แจ้งให้น้องไปปล่อย
พัดเมามาแล้วก็เมียสู้ โอ้นาสู้อ่านมาอ่านมา
ได้ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมงาน
ไหนล่ะไม่ไปตัดพวกน้ำไม่เห็ดจอกแม่คำคำอันคำว่ามันก็แซ่บหมดแล้วนี่นะอืมเอาเลยเพื่อให้รับผิดชอบเรา เอาโต๊ะรับผิดชอบเราไป
อ๋อหับก็หับไป
ไป
แต่ท่านว่านอนจับเราจะกินหมดทุกคนได้
เอาเอ้ยเอาและนะ
เออโอเคโอเคโอเค
เอาและนะไปนะ
เพื่อบอกกินเหล้าความเป็นกระเทย
คำ คำนี่
มาพี่แม่พี่แม่
มานะมานะมานั่งมาหน่อยมาไป
มามามา
ถ้าผมมาไอไปอุ้มผมมาไหน
เออไปเลยนะไอ้จุก
คำ
โอ้ย
ถึงยางมาดีๆผมจะให้อุ้มมา
ได้
เออ
โอ้ยเสีย
แม่แม่
ฮะ เอาให้อุ้มแท้ๆได้น่ะ มาเอาหน่อยมาผมมาอุ้มมาเลย
เฮ้
ฮะ
ใครอุ้ม
อุ้มเองนี่แหละอันนะ
ผมช่วยก็ได้นะ
เดี๋ยวอันนี้นี่
นั่ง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 สาวนั่ง
น้อยมาน้อยมาที่นั่งเลยเรื่องมันซี่แหละ
อ่า
ผู้ผู้ควงงามมันก็ต้องงามจังซี่แหละ
เออเออดอกอะนั่ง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 อะกินกินข้าว
อ่า อ่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไหนล่ะทำหน้าที่เด้ออันอันผู้ที่เย็นก็ดี โอ้ขับจอกไหมโอ้ขับเหรอ
ทำจอกนะ
เออเรามาไปก่อนตกบ้าลงตัว
โอ้ยมีบ่อนว่างเนาะ
โอ้โหเราทำใจเหลือจำเตือนนะครับเนี่ย
เนาะจับบดออกเราเนี่ยใส่ขึ้นมา
แซ่บแซ่บ หอมมาก
น้อย ไปบ่กัดแล้วว่าผู้สาวที่ทีแมนไป
เย้
เอา
มาเลย
เอาเลย จัดบานี่เอาเลย กิน
ผัดปลา
กินปลาเกลือจำแฮม อืมแซ่บแซ่บอัน
ครับ
อ่า มันอร่อยตรงที่น้องเขาทำนี่แหละ
ใช่ครับ โอ้โห กินไปผสมกันไปนี่มันรู้สึกเออมีความสุขมากเลยนะ
เอา
กินปะกินปะ
เอา
ผสมจากเค็มอ้าวเดี๋ยว
ฮะ
เอาก่อนเลย
ตามจอหนึ่งจอเดี๋ยวไปเลยเด้อ
ฮะ
เอาก่อนได้
เอาก่อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออ
มามามาให้ไอเอาก่อนสนะโอ้ย
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุดแล้วในวงการนี้
นั่นแน่ผู้ใหญ่ใครอยู่มาผู้เฒ่าเราบ่ได้เลย
หนุ่มอยู่ปะ
กินไปน้ำ
ไอ้หนุ่มอยู่ปะ
เด้อ เด้อได้ทุกคนเด้อ
เออ
อืมอืม
เอา
อะ
เปิดทีวีแล้ว
พอ จัดตัวบ้านี่เอาหนังครับกินหมดแล้ว มันผสมเด้มันผสมเติมเลย
เอายืมมือได้ได้ไอโจได้
ฮะ
นั่งฟุตบอลเลย
มังเดียวพออะมาตัวมาเดียว เอาเธอเดียวแล้วก็แล้ว เอาเธอเดียวแล้วก็แล้ว
เอาคนละจอก
น้อย เอาพวกเราเจ้าก็พอโอ้มันขึ้นกันละบาดที่หลักพอ
กินไปมันสุดส้มตอน
หายากว่าก่อน เอาอันเดียวละพอไม่เอาหลายมันสิเมาสิขาดอุ้มมือ
เออ
เอ้ยขี่หลังไอโจแล้ว เอา
พอเป็นยังมีตัวช่วยหลาย
กะกะ
อืม
หมดครบ
กูได้สิเหล่ามา เอามาแก้วเดียวเดี๋ยวมันเย็นมันหยอดตาวะ
เอาบ่เถอะ บ่บ่ได้ซื้อได้
เอา
มีแต่สั่งเอา
ฟังเอาวะ เอาไปใส่เขาเย็นกันอยู่นี่
อ่าฮะ
ได
ว้าย
้
แต่ตึกยายจะตึกน้ำน้อยน้ำน้ำดื่มหน่อยเด้กิน
มาพี่ไปเอิญมาน้ำกันเพื่อสุคนแม่
นั่งกับพี่นะ
นะ
เอิญมานั่งน้ำกันเพื่อสุคนพี่ได้
อุ้ยไก่
มันเย็นเด้อมันได้เด้อครับ มันเป็นคนเย็นเด้อ
ให้ผู้ยินกินช่วยหน่อยหนึ่งบ่
อ๋อ
เออคือว่าเมื่อไหร่ก็ขายได้ไหมเนาะ
มันเป็นคนเย็นครับ
บ่
โอ้ยซ้ำนี่
มันเป็นคนเย็น
เย็นไก่เมื่อได้โยโลเล่ได้
บ่
โลเล
โอโลเลเลยอันกินเลยดิ
เอ้ย
บ่ให้
ครับ
บ่ไอโจเป็น
ให้
น้อย
ผู้จับ
ให้
แล้วก็กินแล้ว
ได้
ให้ให้ผู้ยินกินหน่อย
เคลียร์เอง
ไอ้ายเป็นคนเอา
หนึ่งบ่บ่บ่
เด้อเคลียร์เองเด้อสองคนเด้อ
ก้อน ไอ้ายเป็นคนเอาก้อน
บ่บ่
คำยาลีลาโตไว้ไว้
เออ
บ่
ไว้ไว้
เออ
ตายวันนี้
หืม
มึงมีคนเย็นมึงเอา
นี่เลย
บ่แล้วไอโจจับ
บ่มึงเห็นนี่มึงก็ให้มึงก็เอาก่อน
แล้วช่วยเจ้าสาวเนาะเออ
โอ
อ้
ยืเนาะ
มของแก้มมาละ
เย็นไก่เนาะ
มีกายเนาะ
เออ อยากกินเลยเงียนลายเลยแต่เนาะคำเนาะ
อะไรพอสิฮะ
มันยอม อืม
อ่ะเดี๋ยวตาม
ยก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 
ตามพอจอดเดี๋ยวไปนะนะ
คำที่แค่เขามันถ่ากินเหล้าอยู่นะ
เออ
อันแล้ว
อืม
เอาไหมป่ะเนี่ยเนี่ยนี่ดีป่ะเนี่ยเนี่ยนี่ดีป่ะเนี่ย
เอา ซ้ำเดียวก็
อืม
อืมโอ้ถามมันพูดแหละเย็นหลายไหมมึงกินเลย
เอา
อีกไม่หยอดตาลมาสำนันอีก
เอาอีก
อันแล้ว
เออ มันหน่อยโพด
วะไอโจได้ไอโจได้
สำคัญแหละ
โอ้ย
เกียร์เองไหม
บ่
อืม
เอ
อ่
อ๋
อ
อ
านะ
โอ้ซ้ำเก้า
อ่าซ้ำนี่เฮ็ด
รอน้อยก็เก้า
เฮ้ยก็
ดี
หนึ่งนึง
เออเนี่ย
อ่าซ้ำนี่เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ด
ไอ้
เนี่ย
ดีเฮ็ดดี
รถน้องตกของเฮาเป็นของเฮานะ
อ่า
เ
เออ
เออ
ออดู
ก็ของเป็นของ
อืม
ดูสาว
เฮาได้
จัดทำบัดนี้
อ้าว
มัน
นั่นแหละ
คือบอกกินเขาว่า
เราเออ
เอาเลยละ
ทายอยู่ อ๋อทั้งกินทั้งทายได้ไหม
โอ้ โอ้
อ่า
ยของแข็งเนาะ
อืมอ่า
เอากับแก้ม
อืมกับแก้มมันก็ส้มมาส้ม
มาส้ม ส้ม มาส้ม
มาจะเป็นกับแก้ม
อาหนึ่งจอบเนาะ
อืม
โอ้
โอ้ยลีลา
ย โอ้ย
มันหมดตัวเดียวเนี่ยโอ้ยเข้าลงคอหมดหลายๆก็ได้คุณนี่หลายๆก็ได้
เอา
จัดหนักรถคุณ
โอ
เออจัดหนัก
นี่นะ
้
อ่าจัดหนัก
โอเค
ของแซ่บอ่ะ
รถคุณนี่นะ
บ่ได้กินบ่ได้กินลายมือแล้วเนาะ
เออ เอ
เอ
อ
อ กินสดเสย
อ่ากินรถเสยมาเฮีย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 
เอออย่าเด้อ ขออนุญาตเด้อมือไม้สั่นแล้วเด้อ
อืมอ่ะสั้นตัวอ๋อ
อ่า โอ้ ตาแจ้ง
ว้ายพวกนายเห็นยังอยู่มาพี่
อยู่วงนู้นอยู่วงนู้นนู่นไปลงวงนู้น
โอ้ ย
ปลาตัวนี้ไม่สด
อืม
อืม
ไปแล้ววะ
อืม
ดังมาแยกวงเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับ
อืม
นะก็เดี๋ยวเรากินก่อนเด้อแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนแล้วก็ทีมงานมากนะครับที่ทุกคนมากนะครับ
ครับผม
สำหรับข้ามากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ แต่ว่ามีเรื่องราวดีๆให้ทุกคนรอชมอยู่นะครับโอเคกินข้าวครับผมมาเป็นตัวเนาะ
ครับผมครับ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 
อันหนูมากินข้าวมาให้หน่อยเอาลงมานั่งลงนั่งลงนั่ง
เอา
จะจะไม่พูด
อืม
อันนี้นี่นี่คนนี้
ผู้นี้เอาแล้วยังผู้
เอาละแม่
ไป
เกียมนั่งเอา
เออ
อ่าพี่มา
ปิง
อาจารย์แมง
ลองดู
คอแข็งมันลุงอ่ะ
อ่า
โอ้
โอ้
ย
ไม่
ผู้สาว
นั่นนี่
เบา
ไทยเป็นไงอ่ะ
ผูกกระเฮือแต่หึง
คอแข็งบ่
ได้อยู่หน่อยวะปล่อยท่านได้ออกอย่างนี้มันหน่อยเนาะปล่อยโซ่ยังนกขึ้นจอกแล้ว
เอาไอ้สัว
เออ
นี่
มีเยอะแยะ
เอาแซ่บๆอืม
มีเยอะแยะ
อ่าเอาแซ่บๆสาวคนมั่นเป็นคนเฮ็ด
เบิร์ดและเด้อป้าเบิร์ดและเด้อทางนี้เด้อ
อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเบิ่งบ่านี่ ตอนนี้คลิปนี้ป่ากินคนนี่คนกินป่าไปก่อนเด้อ แม่นบ่ครับเออคำว่าเอออ่าคนเด้อไปกินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อขออนุญาตเด้อบัดนี้
อืม
มา
ยกไหลจอกละเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ให้น้องสาวคนสองคนนี้กินข้าวซะก่อนบัดนี้ สนับสนุนการเดินทางโดย